สวัสดีค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่ 3 เอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกทุกท่านคะ ดาวพระศุกร์ย้ายรอบนี้ดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ เรียกได้ว่าจากที่เหนื่อยเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าคาดหวังอะไรก็ไม่ค่อยจะได้ดังหวังพอหลังจากที่ดาวพระศุกร์ย้ายรอบนี้ท่านจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกับท่านและเป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ แม้แต่การงานที่เคย ยากลำบาก งานที่เคยแบบทำแล้วก็ไม่ค่อยได้ดังใจนะคะ คาดหวังเท่านี้กลับได้เท่านี้ไม่ได้ดังหวัง ไปไม่ถึงจุดหมายไปไม่ถึงเป้าหมายที่ท่านได้วางเอาไว้สักทีหลายท่านก็เริ่มที่จะถอดใจเหนื่อยเมื่อยล้าแล้วใช่ไหมคะ แต่พอหลังจากที่ดาวพระศุกร์ย้ายรอบนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคมถึงวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 เอาละทีนี้ก็เป็นถึงทีของท่านแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าดาวพระศุกร์ย้ายรอบนี้นะคะ จะมาให้คุณกับชาว ลัคนาและชาวราศีพิจิกนะคะ ย้ายจากกัมมะมาอยู่ในเรือนของราภะและศุกร์กับพุธอยู่คู่กันโอ้โหดาวพระศุกร์ย้ายมาอยู่ในเรือนของดาวพระพุธบอกได้เลยนะคะว่าโอสนุกสนานคืนเคงที่พูดนี้ไม่ได้พูดลอยๆนะคะ ให้ท่านลองไปสังเกตตัวเองดูก็ได้ หลังจากวันที่ 11 ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะ ท่านจะเกิดสิ่งดีๆในเรื่องของการงานค่ะ วาจาเรียกทรัพย์ ปากให้โชคให้ลาภ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในจำนวน 12 ราศี เป็นท่านที่ดวงดีอันดับต้นๆของ 12 ราศีในเรื่องของการงานและการเงินปากให้โชคให้ลาภ ทีนี้ แนะนำนะคะ ท่านใดที่ ตั้งใจเอาไว้ว่า อยากจะพูดคุยผลประโยชน์ เจรจาไกล่เกลี่ยต่อรองเรื่องต่างๆนานา ซึ่งเป็นสิ่งที่จะนำผลประโยชน์มาให้กับท่าน ให้ท่านเร่งดำเนินการนะคะ แม้แต่ท่านใดที่ ท่านอาจจะการเงินเป็นเงินหมุนทำธุรกิจค้าขาย หรือว่าจำเป็นที่จะต้องใช้เงินจำนวนเยอะๆในช่วงวันที่ 11 ถึง 4 พฤศจิกายนใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้ล่ะ ยื่นเอกสารขอกู้ขอยืมเงินได้นะคะ เพราะช่วงนี้วาจาเด่น การสื่อสารการเดินทางการติดต่อ จะนำความสำเร็จมาให้กับท่าน สิ่งเหล่านี้ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม จะราบรื่นขึ้นง่ายขึ้น ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ คนรักและเมตตานะคะ ถ้ามีคู่ครองสมมุตินะสำหรับบางท่านถ้าท่านมีคู่ครอง หรือเป็นโสดแต่มีคนคุยใช่ไหมคะ เป็นคนที่เชื่อใจซึ่งกันและกันแล้วล่ะนะแต่แค่ว่ายังไม่ได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน นะคะ ช่วงนี้คู่ครองจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ดี บางเรื่อง ถ้าท่านคิดไม่ออกบอกไม่ถูกจะขอความช่วยเหลือจากใคร ให้ท่านนะคะ ลองเอ่ยปากขอคำปรึกษาหรือว่าขอความช่วยเหลือจาก คู่ครองคนรักหรือว่าคนที่ท่านกำลังคุยอยู่ได้นะคะ ช่วงนี้ท่านมีเสน่ห์คนรักและเมตตาคนนิยมชมชอบ ถ้ามีคู่มีคนคุยเขาก็จะรักและ คือช่วงนี้ให้ท่านสังเกตนะคู่ครองรู้สึกว่า ไม่ค่อยจะทำให้ท่านนั้นเหนื่อยอกเหนื่อยใจคอยช่วยเหลือท่านคอย ช่วยนู่นช่วยนี่นะคะถามไถ่จากที่ไม่ค่อยได้ใส่ใจท่านมากนักแต่ช่วงนี้คู่ครองจะทำให้ท่านมีความสุขเผลอๆบางท่านได้คู่ครองสายเปย์ด้วยนะคู่ครองจะซื้อนั่นซื้อนี่มาให้พาเดินทางไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ช่วงนี้นะคะชาว ลัคนาราศีพิจิกเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมีโชคมีลาภค่ะมีดวงได้สิ่งของมีดวงได้ในสิ่งที่ท่าน ตั้งใจว่าอยากจะได้อยากจะซื้อมานานไม่คิดว่าจะได้กลับได้มานะคะท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นบางท่านก็ในเรื่องของการงานท่านอาจจะมีการจบจากงานเก่าได้ริเริ่มทำงานใหม่จบจาก ลูกค้ารายเก่านะคะได้ทำงานกับลูกค้ารายใหม่สำหรับท่านใดที่อาจจะเป็นผู้รับเหมาต่อเติมต่างๆนะคะเป็นช่วงจังหวะที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านจะมีการเดินทางเป็นระยะระยะจะได้เดินทางไปยังสถานที่แปลกใหม่ได้เดินทางท่องเที่ยวได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตาช่วงนี้ให้ท่านสังเกตตัวเองดูก็ได้นะคะหลังจากวันที่ 11 ตุลาคมเป็นต้นไปท่านจะมีความสุขมากขึ้นมีรอยยิ้มบนใบหน้านะคะจะทำอะไรก็ดูเหมือนว่าจะง่ายและราบรื่นขึ้นที่สำคัญบางสิ่งบางอย่างไม่คิดว่าจะได้กลับได้มาการเงินนะคะ สมมุติท่านอาจจะมีเงินจากรายรับประจำเพียงช่องทางเดียวจากงานประจำเพียงช่องทางเดียวไม่มีรายรับใดๆเข้ามาเลยช่วงนี้ให้ท่านนั้นลองไปสังเกตตัวเองดูก็ได้นะคะว่าท่านหมุนเงินได้คล่องจริงหรือไม่ในวันที่เงินกำลังจะหมดบัญชีในวันที่เงินเหลือน้อยละในกระเป๋าจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินหรืออยู่ๆก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยโดยที่ท่านไม่ได้ร้องขอหรือว่าท่านนะคะจะได้ใช้สติปัญญาใช้ความสามารถในการหาเงินค้นพบช่องทางการหาเงินเพิ่มเฉยเลยนะคะมันจะมีบางสิ่งบางอย่างมากระตุ้นเรื่องเกิดเงินเงินทองทอง ให้การเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกดีขึ้นค่ะฉะนั้นถ้าท่านอยากได้เงินนะคะท่านอยากจะหางานพิเศษทำอยากขอความช่วยเหลือจากใครอยากขอกู้ขอยืมทำได้เลยนะคะจะประสบความสำเร็จและต่อมาท่านใดที่ อาจจะเคยให้เงินใครกู้ไปแต่เขาเงียบหายไปช่วงนี้ลองเข้าไปทวงถามนะคะท่านอาจจะได้มาบ้างคืออะไรก็ตามมันจะมีเรื่องใจฟูเรื่องน่ายินดีเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพิจิกได้เดินทางท่องเที่ยวได้ไปยังสถานที่เก่าๆได้พบเจอคนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานและที่สำคัญนะคะชาว ลัคนาราศีพิจิก ช่วงนี้นะคะถ้าท่านอยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองทำได้นะคะจะประสบความสำเร็จ ท่านมีเสน่ห์คนรักและเมตตา อยู่ที่ไหนใครก็รัก เพื่อนร่วมงานก็ให้การช่วยเหลือดีคู่ครองคนรักก็สายเปย์พาไปเที่ยวซื้อนั่นซื้อนี่มาให้โดยที่ไม่บอกล่วงหน้า นะคะท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขนะงานก็ดีขึ้น นะคะและที่สำคัญสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมาจะส่งผลดีกับตัวท่านในช่วงระยะเวลานี้เพราะว่าบางท่านมีดวงได้เงินจากการลงทุนจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมาจะมีเรื่องราวน่าตื่นเต้นดีใจเกี่ยวกับการงานและการเงินนะคะให้ท่านนั้น ทำงานให้เต็มที่เถอะค่ะเพราะว่าช่วงนี้งานของท่านจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำจะเหนื่อยหน่อยนะคะงานเพิ่มขึ้นแต่ว่าจะเป็นงานพิเศษตรงที่ว่างานนี้จะทำให้ท่านนั้นได้รับสิ่งดีๆในเวลาต่อมาโดยท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดต่างๆเซลล์นายหน้าให้เดินทาง ติดต่อลูกค้าเยอะๆพ่อค้าแม่ขายก็พยายามจัดโปรโมชั่นบ่อยๆในรูปแบบที่ไม่ซ้ำกับเจ้าอื่นนะคะค้าขายอย่าคิดเล็กคิดน้อยถ้าท่านให้ใจลูกค้าท่านจะได้ใจลูกค้าตอบแทนกลับมาค่ะ โดยเฉพาะท่านใดที่ค้าขายนะคะเป็นเซลล์ต่างๆช่วงนี้คุยกับลูกค้านี่ลูกค้า ฟังในสิ่งที่ท่านพูดนะพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกให้ท่านอาศัยจังหวะที่ดวงกำลังดี กระตุ้นเรื่องงานเรื่องเงินได้เลยนะคะอาจจะเหนื่อยน้อยแต่ก็ถือว่าเป็นการเหนื่อยที่ เห็นเงินได้เงินคุ้มค่าเหนื่อยนั่นเองค่ะและที่สำคัญมีดวงได้สิ่งของถามว่าอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้ไหมเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็พอมีลุ้นนะคะพอได้แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นจะต้องอยู่ที่พื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านด้วยบางท่านก็พื้นฐานดวงมาจากการงานคือถ้าไม่เหนื่อยก่อนก็ไม่ได้เงินนะคะแต่ว่าในความเหนื่อยก็ถือว่ามันจะเหนื่อยที่คุ้มค่าเงินหรือบางท่านก็ช่วงนี้อยู่ๆก็มีคนซื้อนั่นซื้อนี่มาฝาก คนที่ท่านรู้จักเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าเดินทางท่องเที่ยวต่างจังหวัด ซื้อของมาฝากท่านหรือว่าคู่ครองคนรักนึกถึงนะคะ เจอของถูกใจซื้อมาให้ท่าน หรือท่านเดินทางไปนั่นมานี่เจอของถูกใจและได้ในราคาที่ถูกเกินความเป็นจริงนั่นเองนะคะ คือพูดได้ง่ายสิ่งที่ท่านได้ในช่วงนี้จะเป็นสิ่งที่ดี และจะเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านนั้นมีความสุขค่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ แต่ว่าอย่าประมาทด้านการใช้เงินนะ เพราะว่า ช่วงนี้รายจ่ายของท่านนั้นก็ยังมีมาเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ข้อดีก็คือว่าการเงินของท่านจะมีให้ใช้จ่ายคล่องมือมากขึ้น โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเงินหมุนนักธุรกิจหรือว่าค้าขายนะคะ ช่วงนี้ท่านจะสัมผัสได้เลยว่าการเงินของท่านหมุนได้คล่องขึ้นนะคะ ได้ลูกค้ารายใหม่ๆ นักธุรกิจถ้ากำลังเจรจาพูดคุยธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จนะคะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ